สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TG-Betta Genetic ครับคุณผู้ชมครับ เดินทางมาถึงการแบ่งปัน อี พี ที่ ห้าสิบหก ครับคุณผู้ชมครับ อี พี นี้ผมจัด pattern สวยๆปลาเวอร์ชั่นใหม่ๆมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมเพื่อไปศึกษา และพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกันครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นมาด้วยที่ number หนึ่งเลยครับตัวนี้เป็น pattern ลายไฟ base เป็นเหลืองคุณผู้ชมครับ แล้วก็วางลวดลาย pattern ลายไฟ balance ทั้งตัวแบบนี้ครับคุณผู้ชม แล้วก็สิ่งที่สำคัญผมปรับโครงสร้างทั้งหาง C shape ปรับตะเกียบเดี่ยวๆมาให้ตะเกียบคมๆหล่อๆแบบนี้ครับ ตัวนี้ number หนึ่งครับผู้ชมครับ เริ่มต้นด้วยพาราหรือราคาที่ผมแบ่งปันให้คุณผู้ชมที่ เก้าห้าศูนย์ ครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาทคุณผู้ชมครับ แล้วก็ตัวนี้ครับคุณผู้ชม ค่าเดินทางเหมาเหมาไม่ว่าคุณผู้ชมจะ F กี่ตัวหรือว่าจะจองกี่ตัวค่าเดินทางเหมาเหมาก็แปดสิบครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อจับจองได้ที่ช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number สองบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ number สองเป็น pattern สไตล์ลายไฟคอกเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้คอกนี้จะจ่าย base เหลืองค่อนข้างที่จะดีมากและค่อนข้างที่จะ stable มากครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น base เป็น yellow pattern ในส่วนของที่ base เป็น yellow นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ วางลวดลาย pattern ลายไฟตัดเข้ามาเหมือนกันครับตัวนี้แบ่งที่ราคา แปดห้าศูนย์คุณผู้ชมครับ number สองครับคุณผู้ชม ท่านใดชอบสายนี้ก็สามารถจับจองได้เช่นเดียวกันครับตัวนี้คอกเดียวกันกับ number แรกนะครับคุณผู้ชม มาดูต่อ number สามบ้างอันนี้ก็จะเป็นคอกเดียวกันเหมือนกันคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ผมแบ่งให้นะครับ number สาม pattern เดียวกันครับอยู่ที่ราคา หกห้าศูนย์ครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบ สายนี้ก็สามารถที่จะจับจองได้เช่นเดียวกันจะเห็นได้ว่าการจ่าย pattern ลวดลายแบบนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งมากเลยครับคุณผู้ชมจ่าย pattern ลายไฟทั้งคอกเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ number สามครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบสายนี้ก็สามารถที่จะจับจองได้ทางช่องทางที่ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมครับลองดูครับ pattern ลายไฟตอนนี้ผมทำไว้ค่อนข้างที่จะหลากหลายสไตล์นะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น multicolor yellow base ก็ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของ copper ก็ดีแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดผมทำไว้กับอวตารด้วยแล้วก็เริ่มทยอยทยอยมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number สี่บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นในส่วนของที่ multicolor metallic bead กับ copper ครับคุณผู้ชมแล้วก็ผมวางลวดลายในกลิ่นอายความเป็นลายไฟตั้งแต่ตะเกียบชายน้ำหางและก็โด่งครับตัวนี้ number สี่เราแบ่งอยู่ที่ แปดห้าศูนย์ ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสายนี้ก็สามารถจับจองได้ครับช่องทางการจับจองคุณผู้ชมครับอยู่ที่คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับคุณผู้ชม แล้วก็ค่าเดินทางเหมาเหมาครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะ เอฟ จี number ค่าเดินทางเหมาเหมาก็แปดสิบครับผู้ชมครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดปีนี้ผมทำลายไฟไว้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวตอนนี้ก็เริ่มทยอยทยอยนำผลงานที่ขยับขึ้นมา อ่ะมาดูต่อที่ number ห้าบ้างตัวนี้เป็น multicolor metallic คุณผู้ชมครับ base เป็น yellow bead กับอวตารเช่นเดียวกันจะสังเกตได้ว่ามีกลิ่นอายความเป็นลายตุ๊กแกขึ้นมา on skin ที่ข้างๆ body นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมครับผมยังคงวางลายไฟไว้อยู่ที่ หางในส่วนของที่ชายน้ำ pattern ครับแล้วก็ในส่วนของ next generation ก็จะพัฒนาให้ขึ้นที่ลายกระโดงด้วยครับตัวนี้ number ห้าคุณผู้ชมครับแบ่งอยู่ที่แปดห้าศูนย์ครับท่านใดชอบคุณผู้ชมครับ multicolor อวตาร metallic ครับตัวนี้แล้วก็วาง pattern ลายไฟไปให้เรียบร้อย
มาดูต่อที่ number หกบ้างครับผู้ชมครับโอ้โหตัวนี้ก็เป็นสไตล์เนื้อแดงครับคุณผู้ชม แล้วก็เล่น pattern ด้วยลายไฟครับ ใครชอบสไตล์แดงตัด pied ดำแล้วก็มีหางกลุ่มเกล็ดกระโดงเคลือบทองแบบนี้ผู้ชมครับ number หกครับ สี่แปดศูนย์ครับผู้ชม น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ มาดูต่อที่ number เจ็ดกันบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นสไตล์ dark dark ลายตุ๊กแกมอมแมมมอมแมมลายตุ๊กแกเริ่มเดินคุณผู้ชมครับ เม็ดมุกนี่ละเอียดยิบเลยครับคุณผู้ชมครับ number เจ็ดครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับท่านใดชอบสไตล์ dark dark ลายตุ๊กแกคุณผู้ชมครับตัวนี้ แล้วก็มีกลิ่นอายความเป็น metallic ที่นำเข้ามาดูให้มันสมัยใหม่ขึ้นด้วยครับ number เจ็ดครับสี่แปดศูนย์ครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้ครับตัวนี้ผู้ชมดูมุกครับ มุกละเอียดยิบเลยครับตัวนี้ มาดูต่อที่ number แปดบ้างครับผู้ชมครับกับยีนโต Yellow Galaxy ครับผู้ชม เหลืองฉ่ำๆแล้วก็แบ่ง pattern ด้วย pied ดำครึ่งหนึ่งครับผู้ชมแล้วก็ เป็นในส่วนของ Monster Head ครับ โอ้โหหล่อเลยตัวนี้คุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ number แปดครับ ท่านใดชอบสไตล์เหลืองๆแล้วก็แบ่ง pattern มอมแมม pied ดำแบบนี้ครับ สองแปดศูนย์ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ number แปดครับ มาดูต่อที่ number เก้าบ้างครับผู้ชมครับสไตล์ลายตุ๊กแกครับ multicolor อวตาร bead กับ metallic copper คุณผู้ชม น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มอมแมมทั้งตัวเลยครับ ลายตุ๊กแกเดินถึงชายน้ำล่างเลยครับฝั่งขวาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูฝั่งซ้ายบ้าง ฝั่งซ้ายก็โถม pied ดำได้ดีครับปลาหนุ่มดาวรุ่งครับผู้ชมครับแล้วก็นี้แล้วก็มีกลิ่นอายความเป็นเหลือบทองความเป็นเหลือบโกนะครับในส่วนของที่เป็นทาง copper มานะครับ number เก้าคุณผู้ชมครับสี่แปดศูนย์ครับท่านใดชอบสายนี้ก็สามารถจับจองได้ครับ ปลาหนุ่มลายตุ๊กแกคุณผู้ชมครับ ดูต่อที่ number สิบ บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor galaxy ครับ pattern สวยดีเหลือเกินหาง C shape คุณผู้ชมครับตัวนี้ไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ number สิบ สองแปดศูนย์ครับคุณผู้ชมท่านใดชอบสไตล์นี้ก็สามารถจับจองได้ครับ มาดูต่อที่ number สิบเอ็ด บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นสไตล์ yellow base ครับเหลืองฉ่ำๆครับ แบ่ง pattern ครึ่งตัวครับเป็น pied ดำแล้วก็ลายตุ๊กแกเดินคุณผู้ชมครับตัวนี้น้องเป็นปลาดาวรุ่งไซส์ หนึ่งจุดสามคุณผู้ชมครับ มีกลิ่นอายความเป็น metallic มีกลิ่นอายความเป็น cop ครบเลยครับท่านใดมองหาพ่อพันธุ์ดีๆครับตัวนี้เชียร์เลยครับคุณผู้ชมครับ ปลาหนุ่มดาวรุ่ง number สิบเอ็ดครับ หกแปดศูนย์ครับ number สิบเอ็ดคุณผู้ชมครับท่านใดชอบสาย dark dark แล้วก็แบ่ง sweet แบบนี้เลยครับ sweet ครึ่งตัวแล้วก็ dark ครึ่งตัวคุณผู้ชมครับ number สิบเอ็ดครับหกแปดศูนย์ครับ มาดูต่อที่ปลาเวอร์ชั่นใหม่ๆบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น copper metallic ครับ สายพันธุ์เป็น multicolor metallic bead กับ copper คุณผู้ชมครับตัวนี้มาในรูปแบบ balance fin เลยครับ หางกระโดงชายน้ำเป็น pattern เดียวกัน แล้วก็ปรับตะเกียบให้คมกริบหาง C shape เลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ number สิบสองไซส์ หนึ่งจุดสาม เองครับคุณผู้ชมครับสีน้องยังมาได้เยอะเลยครับ ท่านใดมองหาพ่อปลาดีๆครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ผมแนะนำครับ number สิบสองครับ เก้าห้าศูนย์ผู้ชมครับตัวนี้ อีกสไตล์ cop ทำไว้ครับคุณผู้ชมครับเชื่อผมครับ เริ่มออกมาแล้วครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น copper balance ทั้งตัวเลยครับคุณผู้ชมครับ หางกระโดงชายน้ำแล้วก็ผมเชื่อว่า body balance แน่ครับ ชมดู detail ดู pattern ครับ มันเทิงเริงใจเลยครับตัวนี้ครับปลาหนุ่มดาวรุ่งคุณผู้ชมครับ number สิบสองครับท่านใดชอบสไตล์นี้ครับพัฒนาไปด้วยกันครับคุณผู้ชม ดูต่อที่ number สิบสาม บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น new version อีกหนึ่งสไตล์ครับ multicolor metallic bead กับ copper คุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสามผู้ชมดู detail ดูสีสันของน้องและ pied ดำน้องเดินครับผู้ชม เกียบพัฒนามาคมกริบเลยครับโหตัวนี้ครบรสเลยครับทั้ง sweet ด้วย pied ดำด้วยครับ มีสอง mark อยู่ในร่างครับผู้ชมครับตัวนี้ number สิบสามครับเก้าห้าศูนย์ครับ ท่านใดชอบไซส์นี้ก็สามารถจับจองได้ครับผู้ชมครับตัวนี้ เป็นทาง dark guy ด้วยและ sweet guy ด้วยผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม โอ้ pattern สวยมากผมชอบกระโดงน้องมากครับเป็นลายไทยเลยครับ อือหืออิทธิพลมาจาก copper ครับคุณผู้ชมดู detail ของน้องครับผสมผสานลงตัวได้ดีเหลือเกินครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ number สิบสี่ครับผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับผู้ชมครับตัวนี้น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ครับ Number สิบสี่ ครับแบ่งที่ สองแปดศูนย์ ครับผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ครับ Yellow Base เริ่มเดินนะคุณผู้ชมครับตัวนี้น้องอายุ สาม เดือนนะครับ สียังมาได้เยอะเลยครับ ท่านใดชอบสายนี้ก็สามารถจับจองได้ครับ มาดูต่อที่ number สิบห้า สไตล์ dark dark สไตล์ดุดันบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor metallic bead กับอวตารคุณผู้ชมครับ pied ดำทั้งตัวเลยครับตัวนี้คุณผู้ชม โอ้โหไซส์กระสีบเลยครับ number สิบห้าครับ เก้าห้าศูนย์คุณผู้ชมครับตัวนี้ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ พร้อม breed แล้วครับตัวนี้ท่านใดชอบสไตล์ dark dark กายดุดันแบบนี้คุณผู้ชมครับ อือหือ เทิงเริงใจดีจริงๆครับผู้ชมดู detail ครับ ท่านใดชอบสายนี้ก็สามารถจับจองได้ครับที่คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับผู้ชมครับ อือหือ